วันนี้ก็ฝนตกนะคะ อากาศดีมากๆเลย เป็นวันอาทิตย์ด้วยหลายคนอยู่บ้านวันอาทิตย์ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยววันนี้มันมีเคล็ดลับมาบอกค่ะ ใช้สิ่งที่รอบข้างในครัวของเราเนี่ยแหละ ให้เป็นประโยชน์ด้วยคอนเซ็ปต์ reuse reduce recycle ค่ะ เพราะว่าการที่เราใช้อะไรบางอย่างไปแล้วรอบนึงเนี่ย จริงๆ ก่อนที่เราจะทิ้งเนี่ย มันสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูวิธีการทำน้ำยาล้างจาน DIY ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ ในวันนี้นะคะที่เราจะมาลองทำน้ำยาล้างจานด้วยเปลือกมะนาวและอัญชันนะคะ เป็นใช้อัญชันแห้ง เราจะมาดูว่าสูตรนี้เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างและ มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกค่ะ มีหม้อนะคะ แล้วก็มีไม้พายค่ะ อย่างอื่นก็จะเป็นมี เปลือกมะนาวนะคะ อันนี้ใช้ในเบเกอรี่เรียบร้อยแล้ว รอบหนึ่งบีบน้ำออกมาแล้วเหลือแต่เปลือก อัญชันแห้งค่ะ น้ำเปล่า เกลือ แล้วก็หัวเชื้อค่ะ ที่ทำให้เกิดฟองนะคะ สูตรนี้จะเป็นหัวเชื้อที่ทำให้เกิดฟองอันนี้ N70 นะคะ สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปค่ะ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่อยากได้ที่เป็นแบบมีฟองนะคะ ก็สามารถใช้สูตรใส่ผงฟูแทนค่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นน้ำยาล้างจานได้แต่จะไม่มีฟองนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ หม้อกรองเปลือกมะนาวค่ะแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็เริ่มจาก เปิดเตานะคะ แล้วก็ เทน้ำลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดใช่ไหมคะ สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ ใส่เปลือกมะนาวนะคะ อันนี้ ต้องบอกเลยว่าทุกแผนกของ ที่ไร่ต้องทำนะคะ แผนกครัว บาร์ เบ หรือว่าจะเป็น แม่บ้านนะคะ ต้องทำเพราะอะไรคะ เพราะเราไม่ให้ซื้อค่ะ อันนี้ก็ใส่อัญชันลงไปนะคะ สัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้เป็นสูตร เปลือกมะนาวเท่าไหร่คะ
เปลือกมะนาว 1 กิโลค่ะ
เปลือกมะนาว1 กิโลนะคะ
น้ำเปล่า 700 กรัม
น้ำเปล่า700 กรัมค่ะ
ดอกอัญชัน 20 กรัม
ดอกอัญชัน20 กรัม ดอกอัญชันเนี่ยสามารถปรับกันได้นะคะ ใครไม่อยากได้สีฟ้าน้ำยาล้างจานสีฟ้าม่วงๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ หรือถ้าเกิดอยากได้สีอ่อนกว่านี้ก็ใส่น้อยลง ถ้าอยากได้สีเข้มก็ใส่มากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็รอต้มประมาณ10 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอต้มนะคะ เราก็จะเอาเกลือ ต้องเป็นเกลือยังไงคะ
เกลืออะไร
เป็นเกลือทะเลทั่วไปนะคะ ใส่เข้าไปในหัวเชื้อ N70 นะคะ
เกลือ 150 กรัม
เกลือเนี่ย150 กรัมค่ะ แล้วเราก็กวนไปเลยค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ ห้ามหยุดห้ามเหนื่อยนะคะ <laughs> นี่เขาก็จะมีทักษะนิดนึงเพราะว่าฝ่ายเบเกอรี่ค่ะกวนแป้งแล้วก็นวดแป้งอยู่ตลอดเวลานะคะ สังเกตไหมคะว่าครีมก็จะเป็นครีมสีนวลๆมากขึ้นนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเกลือจะละลายหมด คนไปเรื่อยๆประมาณ5 นาทีนะคะ อย่าหยุดนะคะ ถ้าใครเหนื่อยใครเมื่อยก็เปลี่ยนคนได้ค่ะ เพราะว่ามันต้องคนจนให้เกลือละลายหมดแล้วนะคะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ว่าเกลือคนหมดแล้วเนี่ย ก็คือจากที่ว่าเวลาเราคนเนี่ยก็จะไม่มีความรู้สึกของความสักๆของเกลือหลงเหลืออยู่นะคะ ดูนะคะ ปุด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 เลย อันนี้เห็นแล้วนะคะอันนี้ประมาณ10 นาทีนะคะ เราก็จะเห็น หลายคนอาจจะถามว่าเราดูได้ยังไงว่าพอแล้วนะคะ เราจะเห็นมะนาวสีซีดลงแล้วเราก็จับเวลาประมาณสัก10 นาที นะคะ สีสวยงามมากเห็นไหมคะ พออัญชันโดนกับมะนาวก็จะเป็นออกสีม่วงค่ะ นั้นเนี่ยเราสามารถทำน้ำยาล้างจานสีอะไรก็ได้ที่เราอยากทำโดยใช้ สีธรรมชาติได้นะคะ ความเข้มเนี่ยใครไม่ชอบเข้มขนาดนี้นะคะ สามารถใส่อัญชันให้น้อยลงได้ค่ะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ ของแต่ละคนค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะเอามากรองระวังร้อนนะคะ ใช้ผ้า จับนะคะ สีเป็นไงคะ สวยมาก กรองออกมานะคะ ถ้าใครมีเป็นมะกรูดก็ใช้ได้นะคะ จะเป็นมะนาวมะกรูดใช้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวมะนาวและมะกรูดก็จะมีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อแล้วก็ยับยั้งขจัดคราบมันต่างๆได้นะคะ ด้วยวิธีการธรรมชาติค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะดูน้ำนะคะ ดูน้ำเป็นอย่างนี้ มันร้อนอยู่นะคะ เราก็ไม่สามารถเอาลงเทได้เลยนะคะ เราต้องรอให้ น้ำต้มของเราเนี่ยเย็นก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เอาน้ำร้อนๆลงไปใส่กับหัวเชื้อเนี่ย จะทำให้หัวเชื้อติดเป็นก้อนได้นะคะ แล้วมันก็จะไม่ออกมาเป็นน้ำยาล้างจานได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้มันเย็นก็คือน็อกเย็นก็ได้นะคะ หรือรอให้มันเย็น พอน้ำนะคะ เย็นแล้วเรียบร้อยนะคะน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เท นะคะ ค่อยๆเทแล้วก็คนไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้าเนื้อเดียวกัน อย่าลืมน็อกน้ำเย็นนะคะ อย่างที่บอกค่ะที่ไร่รื่นรมย์นะคะ ทั้งบาร์เบครัวเนี่ยทำน้ำยาล้างจาน ส่วนแม่บ้านที่ไร่นะคะ ก็ต้องทำสบู่แชมพูนะคะ เพราะว่าเราอยากให้รู้ว่า วัตถุดิบใกล้ตัวเราอะค่ะ สามารถมาทำ ประโยชน์อะไรที่ ดีได้และปลอดภัยกับคนในบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าน้ำยาต่างๆเนี่ยมันผสมสารเคมีกี่ตัวบ้าง แต่เนี่ยถ้าเราทำเองที่บ้านเราก็จะรู้ว่า เราใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อะไรที่เราไม่อยากใส่อะไรที่เราอยากใส่เราก็สามารถใส่ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ อย่างเราแทนที่เราจะใส่สารเคมีประมาณ10กว่าตัวเวลาทำน้ำยาล้างจานนะคะ เราก็เหลือแค่ตัว N70 ที่ทำให้เกิดฟองเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่า คนที่นี้ที่ใช้อยู่เนี่ยยังติด ความเป็นฟองอยู่นะคะ นี่เราก็ค่อยๆคนไปค่ะ เป็นไงคะ ออกมาสีสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดคนเข้าเนื้อกันแล้ว มันจะเป็นครีม สีม่วงน่ากินเหมือนไอศครีมเลยนะคะ ไอศครีมอัญชันแต่ไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆเทใส่เรื่อยๆ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันเรื่อยๆนะคะ อย่าเทใส่ทีเดียวเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะ คนเข้ากันยากนิดนึงนะคะ พอคนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สังเกตมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ พอเราเทน้ำหมดแล้ว พอคนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้เขาเซ็ตตัว เวลาที่เซ็ตตัวเนี่ย ก็จะ พอเขาเซ็ตตัวเสร็จเนี่ย ก็จะออกมาเป็น เหมือนน้ำอัญชันนะคะ สีม่วงใสๆนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานของแผนกเบเกอรี่ค่ะ ดูสีชัดๆเลยนะคะ สีสวยมาก น่าทานมาก แต่ทานไม่ได้นะคะ ก็คือหลังจากที่เรารอเซตตัวแล้วนะคะ จะเห็นว่าข้างบนยังเป็นฟองอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยฟองก็จะหายไป แล้วก็ เราก็เอา มาใส่ขวด ขวดไหนคะ ก็เป็นขวด น้ำมันรำข้าวที่เราใช้แล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็มาใช้รีไซเคิลอีกทีหนึ่งในการใส่ น้ำยาล้างจานของเรานะคะ อย่างที่บอกค่ะ เราสามารถรีไซเคิลง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกมะนาวที่เราใช้ หรือว่าจะเป็นถังพลาสติกอะไรที่เราใส่น้ำมันใส่อะไรก็ตามเนี่ย ก็เอามาใช้รีไซเคิลทำ อย่างอื่นได้อีกนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้เคล็ดลับดีๆ ก็อยากให้ทุกคนลองเอากลับไปทำที่บ้านดูนะคะ